ก็ยังว่าเดี๋ยวมันจะมาแสดงมันต้อง ชอบเสียเรา
ดูปลาปลาปลาเมืองฝรั่งค่ะ
โอ้โห มันมีน้ำ แต่ที่ อ่าไอ้นั่นเขาลง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมนกวรรณาชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาบ้านพี่สาวคนไทยนะคะ
คลิปนี้วันนี้จะพาเพื่อนๆชมบ่อปลาคาร์ฟของบ้านพี่สาวนะคะเพื่อนๆค่ะ
มันก็ไปหาอยู่
ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่แข็งแรงและอดทนต่อความหนาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
บ้านพี่สาวคนไทยนะคะเขาชื่อ
โอ้ก้านใหญ่มากเลยอ่ะ
คนสวยและรวยมากนะคะ
มามานี่มาถ่ายเอานี่แล้วเอาคนละก้านไปสิ
นี่ค่ะบ้านแกมีบ่อปลาด้วยนะคะสวยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่แกบอกว่า หกเดือนหน้าหนาวนะคะมันจะลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย แล้วก็พอ อ่าพอหมดหน้าหนาวนะคะพอตอนนี้ช่วง summer ใช่ไหมคะเขาก็จะขึ้นมาได้ค่ะแต่พอหน้าหนาวหน้าหิมะนะคะน้ำข้างบนมันจะเป็นน้ำแข็งใช่ปะคะข้างล่างเขาเขาเขาก็จะอยู่ข้างล่างนั่นแหละค่ะหกเดือนนะคะเพื่อนค่ะเขาจะไม่ตายนะคะเขาก็จะอยู่แบบนี้เห็นพี่สาวนำบอกนะคะ นี่ค่ะ แกจะทำบ่อไว้แบบนี้เลยนะคะ งามมากเลย นู่นค่ะเจ้าของบ้าน งาม งามมากเลยดูค่ะ ปาดอยู่ มันล่อน้ำอยู่ตัวเบ้อเร่อเลย มันมีชื่อบ่เอ่ย ปลาน่ะชื่ออะไรน่ะ ปลาคาร์ฟใช่ไหม ปลาคาร์ฟ <laughs> พี่สาวนะบอกว่าเขาชื่อปลาคาร์ฟนะ <laughs> เออชื่อชื่อแกนะชื่อเขาเรียกกันคนสวยแล้วรวยมากนะคะแต่ว่า เขาเรียกเรียกตามกันตามกันไปเนาะค่ะมัน นี่นะคะ ชื่อจริงๆนะพี่แกชื่อลำไยค่ะ พี่สาวคนไทยใจดีมากค่ะบ้านแกทำสวนสวยมากมากเลยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหิวเออสวนข้างนอกนะคะนั่งผิงไฟทำอะไรได้แล้วก็จะดูปลาได้นี่ค่ะ สวยดี งามเด้อค่ะ นี่ค่ะบ้านเมืองฝรั่งเขาเขาก็ทำแบบคล้ายๆเมืองไทยเหมือนกันเนาะค่ะ ไปค่ะดูมุมอื่น ต้นนั้นนั่นกินได้นะคะมันจะเป็นคล้ายๆต้นกระทูน แต่ว่ามันจะออกรสเปรี้ยวค่ะใช้ทำ อ่าใช้แกงใช้แกงส้มทำอะไรได้อยู่ค่ะพี่เขาจะบอกให้นาเก็บอยู่ว่านาไม่เก็บ <laughs> มันสวยดีค่ะนุ่นหัวส่งปลาให้เพื่อนๆดูค่ะ งามงามนุ่นไปโน่นกันแล้วนู่นค่ะ แค่พาชมสวนค่ะ งามแต่นาชมปลาอยู่ ปลาคาร์ฟแกบอกปลาคาร์ฟ เออแต่นาแปลกใจว่ามันไม่ตายเพราะว่า มันอยู่ใต้น้ำตั้งหกเดือน ขึ้นมาข้างบนตอนนี้เอ่อหกเดือนเนาะ พอหน้าหนาวก็จะลงไปข้างล่างหมดเนี่ยแสดงว่าบ่อเนี่ยลึกมากค่ะ เนาะโอ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่เพื่อนๆค่ะดู งาม ไปค่ะชมมุมอื่นกัน เดี๋ยวจะพาไปดูสวนผักพี่สาวนะคะ โน่นไปโน่นแล้วค่ะงามงาม ไปค่ะ